มีร้านขายอาหารทะเลเนาะลูกชิ้นปลาหมึกหมวยขายชิ้นหมูขายปลาหมึกโซนนี้ก็คนหลายขนาดพี่น้องเลย สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนสบายดียามแลง ตอนนี้บ่าวสอนกำลังจะเดินทางไปเมืองหนองบกเนาะก่อนที่จะฮอดอ่าเมืองหนองบกบ่าวสอนจะพาพี่น้องแวะเที่ยวชมตลาดนัดบ้านปากเป่ง เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านดอน บ้านดอนทง เมืองท่าแขกเนาะบ้านดอนทงก็ถือว่าเป็นบ้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงเนาะมีหมากตาลหลายบ้านนี่พี่น้องเอ้ยมีหมากเพชรหมากตาลเนาะเพิ่นเฮ็ดการเกษตรปลูกพืชผักฝนตกหากระเซ้าของที่นี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้น้ำขังน้ำท่วมทางเนาะฝนตกแห้งเลยมื้อนี้บ้านดอนทงเนาะต่อใส่กับแม่นบ้านปากเป่งตลาดนัดบ้านปากเป่งเพิ่นเปิดทุกๆตอนแรกวันอังคารล่ะตอนแรกวันวันศุกร์พี่น้องเอ้ยพอดีมื้อนี้บ่าวสอนมีโอกาสเนาะได้มาทางเมืองหนองบกนะก็เลยสิพาพี่น้องแวะเบิ่งมาคนเดียวคือเก่ามาเนี่ยตรงหน้าสองฟากทางเนาะกำลังเขียวสดงดงามพี่น้องตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านท่าแห่เมืองท่าแขกอ่าบ้านดอนทงบ้านท่าแห่แล้วก็บ้านปากเป่งเนาะพี่น้องเส้นทางเลียบแคมของเนาะจากเมืองท่าแขกไปหานครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตตอนนี้บ่าวสอนฮอดปากเป่งแล้วเนาะบ้านปากเป่งเมืองท่าแขกตัวเป็นบ้านใหญ่เป็นบ้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรเนาะอ่าก็มีตลาดนัดเนาะเพิ่นหาก็เปิดปีกายเนี่ยพี่น้องตลาดนัดเป็นตลาดใหม่ๆตลาดสดๆบ่รู้ว่าสิมีคนมาหลายบ่มื้อนี้เพราะว่าฝนตกแน่เนาะของอยู่ของกินบ่รู้ว่าสิมีหลายบ่ใกล้สิฮอดตลาดแล้วพี่น้องเนาะตลาดก็อยู่ทางด้านหน้าของบ่าวซอนนี่แหละเนาะตลาดติดกับแคมป์ไปมาสะดวกอ่าบริเวณพี่น้องชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงก็จะพากันมาอ่าขายเครื่องมาจับจ่ายเนาะมาซื้อของอยู่ของกินเป็นต้นว่ามีบ้านปากเป้งบ้านท่าแห่แล้วก็บ้านกุดจับบ้านสองเมืองพี่น้องเลยแล้วก็บ้านอื่นๆอีกเนาะฮอดละตลาดเนาะโอ้คนหลายพอสมควรเนาะแวะเบิ่งจักหน่อยเนาะซอกเบิ่งของอยู่ของกินว่าสิมีหยังแหน่ คนหลายพี่น้องมื้อนี้ วันศุกร์ตอนแรกเนาะเบิ่งแต่รถ คนหลายขนาดเนาะ เข้าย่างอาย่างเข้าไปชมเบิ่งข้างในว่าสิมีหยังแหน่เนาะ วันนี้ก็ฝนตกเฮ็ดให้มีขี้ตมมีน้ำขังเนาะ มีร้านขาย อาหารทะเลเนาะลูกชิ้นปลาหมึกหัวใจ แตง ผักลำไย มาเท่าไหร่เนี่ย ลำไยไทยบ่ เอาเอามันหนึ่ง เอาบ่ฮอดโลนะเอากินเท่านี้แหละ จากพันอ่ะ โดยโดยโดยสิบพันแล้วพอดีงามเลย <laughs>
แป้งบ่ว่า แป้ง
ไม่แปลกโอ้ย
แป้งเอาแป้งหลังไทย
พอดีไปหนองบกก่อนครับโอ้คันเดินทางกลับที่เอาอยู่
มาเท่าไหร่เนาะ
มาจะท่าแขกเว้ย เมื่อบ้าน
ฝนตกมันก็หลายอยู่คน
อ่า
แต่ฝนตก
คนหลายเนาะ
เออก็มันจะหลายกว่านี้
โดยโดยโดย โอ้มาเขียบ
เก็บหนัง
เขียบนางเนาะ ไม่แปลก ร้านขายข้าวนมขายมะเงาะขายมะแอปเปิ้ลเนาะ
เอาหอยมาลูกบ่
โอ้ ขายหอยเนาะ
เออกล้องห้าพันลูกอันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้าเลยเอากระถินสองพัน
หอยจูบหอยเชอรี่ มากระถินสองพัน
เออ เอามาลูก
เอามากระถินนี่แหละเอาสองอันเลยเนี่ย โอ้ไปใส่ตามมังหุง
เออแม่นแหละ
<laughs> มากระถินเนาะ หอยนี่ทงอะไรหอย
ห้าพันลูก
ห้าพันกีบ
เออ
อ๋อเลย หอยเชอรี่เหรอหอยแดงเนาะ
เออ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 หอยกะลีฮะแหละ
หอยเชอรี่หอยแดง
อยากว่าหอยแดง อุ้ยลูกนี่เด้อนี่
เอาเอาหอยทงเลย
เออขอบใจ โอ้ยซื้อผักตำนิ่งช่อยกว่าเอ้ยซื้อข้าวช่อย
อาหารธรรมชาติ ผักกะมี
ไปดีไม่พอค่ะ
ใส่ถุงเดียวกัน เป็นเท่าไหร่
ผักตำนิ่งงั้นว่าเก้าพันละว่ะ
เก้าพัน มาได้กุดจับบ่ยาย มาได้กุดจับบ่
มาอยู่ปากเป็ด
อ๋อที่ว่ามาได้กุดจับฟังเสียงว่าคือผู้ไทย <laughs>
ไปแม่
เออ อ่าโซนทางด้านนั้นขายอ่าขนมเนาะขายขนมขายน้ำหวาน ขายไข่นึ่งพี่น้องเอ้ย หมักนาวเนาะโอ้คิดว่ามักสีดาเด้อ
เออนะมังนาว
โดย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  น้อยใหญ่ขนาดเนาะว่าหมักนาว บรรยากาศฝนตกหากระเซาเนาะเฮ็ดให้น้ำท่วมขังเนาะ <coughs> พ่อค้าแม่ค้าบางคนบางห้านก็เดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อาหารขายสิ้นหมูขายปลาหมึก อาหารขายน้ำหวาน ขายของกินสุก
บอกกินซุปยาแล้วอีก
ลาบหมดแล้วบ่
ฮะ
บ่ได้ขายลาบบ่มื้อนี้
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วเนาะ
อืมต้มเครื่องในควายนี่มั้ง
โดยโดยโดยยังได้ต้มเครื่องในต้มเลือด โซนนี้ก็คนหลายขนาดพี่น้องเลย
ส้มปลาตองเลย
ส้มปลาตอง ห่อเท่าไหร่
ห้าพันกีบ
เอาห้าพัน อันนี้ด้วยสิ
สิบพันตัวเนี่ย
วันนี้สิบพัน
ปลาตอง โดย
ส้มปลาตองห่อห้าพัน โอ้หลายอยู่ได้ หลายอยู่ ร้านขายเส้นข้าวเปียกขายลูกชิ้นฮอทดอกขาไก่เนาะ ขายปลาหมึก ปิ้งหัวหมูเนาะชุดเท่าไหร่ปิ้งหัวหมูเนี่ย ชุดสามพัน อันนี้เครื่องในงัวบ่ เครื่องในหมูอ๋อลิ้นหมู โอ้หน่อไม้ไล่นี่
ว้าย
ในร้านขายหน่อไม้ไล่เนาะโอ้หน่อไม้ไล่มาเคียบเห็ดปวก
โอ้นี้หามาจากตลาดตลาดรักสามไป
เห็ดปวกจานเท่าไหร่ยายจานเท่าไหร่เห็ดปวกเจ้า
ตัวนี้ห้าสิบ
โอ้เห็ดปวกบานแล้วเนาะ
อันนี้ละเก้าพัน
ตัวจูบบ่มีวะ
นี่เล็กจะจุ่มมาสองจานนี่ละจานละห้า
มันอยากบานเลย
นี่บาทละเก้าพันเก้าพันเก้าพันมาได้
อ๋อโดยโดย
อ๋อเป็นตะแคร่ผู้ใด
ออกอยู่ท่าแขก
อ้าวมันบ่มี
ฮะ
มาถามอีกอย่างมาไหม
อ่าขายมักลำไย
เอาอย่างนั้นคนล่อนะ
สบายดีเอ้ย <laughs> มักลำไยลาวเฮาบ่ของของไทยบ่
ลำไยไทยเนี่ยมาจากลำไยเชียงใหม่ล่าตัวนี้
อ๋อ สดๆอยู่เนี่ยนี่
เลย
มักลำไย
ลำไยเชียงใหม่นี่
ขอชิมหน่อยหน่อยนึง
เลย
หวานอยู่บ่
หวานไม่น้อยชิ้นหลาย
โอ้ในมันหลายขนาดเลยเอาซื้อแล้วลำไย <laughs> ซื้ออยู่ฮ้านนะเจ้ามื้อหน้ามื้อหน้าไก่ปอกเนาะหน่อไม้ไล่จักจะเอาหยังบ่ฮู้แนวเอาเลย
ไปไปถ่ายรถที่หน้าเอามาพี่มาพี่ลูกไปล้างหาล้างตีนพี่แล้วรถ
อืมร้านขายลาบนี่ลาบควายวะ
รับสินควาย
ลาบตีนควายคือเก่าเนาะ
ถุงละสิบพันกีบ
ถุงละสิบพัน
หวานห้าพันกีบ
ลาบตีนควายบ่มีลาบงัวเนาะตอนนี้ขายขนมเนาะขายน้ำหวานขายชิ้นหมูหาหอยแครง
ถ้าว่าจะปังได้มันนี่
ที่รอขายเคปเคปญี่ปุ่น
ล่ามือสูบัวเอา
ขาใกล้ป่ะเนี่ย
แม่น
ขาเท่าไหร่ ขาหกพัน
แม่น
โอ้ขาหนึ่งหกพัน
ทำไมมานอนกอดไว้อยู่
เจ้าขายกับพุทธเลยว่า
ขายลาบเนาะ แกงหน่อไม้ก็มี
โลที่สองคือเก้าอ่ะ
ใส่กันตามหม่ำ
ทุกระบบมั่มเนี่ย
ยังยังไม่ได้ละสู
ยัง ส้มยังเนี่ย
ส้มปลากับส้มหมู
จะเจ้ายัง ขนมมันนึงเท่าไหร่ อันเท่าไหร่ หกพันเอาอันหนึ่ง อ่ะใส่ถุงนี่ ยัดใส่น้ำเดียวเลย บรรยากาศขายแรงเนาะบาวซอนมาก็คำน้อยหนึ่งถามมาเตเว่นคนจะลายกว่านี้เนาะของอยู่ของกินก็จะลายกว่านี้ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งเนาะตอนแรงแล้วเนาะ
มากันหน้า
อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนัดบ้านปากเป้งเนาะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน บ้านปากเป้งก็มีชายแดนติดกับเมืองหนองบก ถัดจากอ่าบ้านปากเป้งกับแม่นบ้าน กุดจับสองเมืองเนาะ เนาะนี่จะเป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านปากเป้งเนาะพี่น้อง เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะวันนี้มาสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวเนาะ พอดีกายทางไปเมืองหนองบกเนาะมาสอนก็เลยพาพี่น้องแวะเบิ่งจักหน่อยเนาะ อาหารการกินก็หลายพอสมควรเนาะมีทั้งอาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้าน อาหารทะเลเนาะกุ้งหอยปูปลาพืชผักหมากไม้ก็มีเนาะ ตลาดเพิ่นหากระตั้งไม้ ในปีปลายแล้วปีกายแล้วพี่น้องเลยเนาะ ผู้ใดอยากมาขายเครื่องอยากมาจับจ่ายซื้อขายก็สามารถ มาได้เนาะพี่น้องติดกับแคมทางเล็กทางไปเมืองหนองบกเนาะ ไกลกับบ้านกุดจับ ไกลกับบ้านท่าแห่บ้านดอนทม อ๋อโอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็น สอนพาพี่น้องมาเลาะมาทั่วเนาะทาง ซานเมืองท่าแขกหรือว่า ทางบ้านปากเป่งเนาะ สาวเมืองหนองบกยินดีต้อนรับ เข้าเขตชายแดนเมืองหนองบกเราพี่น้องเป็นบ้าน กุดจับ บ้านชนเผ่าผู้ไทย ต่อไปก็แม่นบ้านสองเมืองบ้านสองเมืองกับบ้านชนเผ่าผู้ไทยคือกันเนาะพี่น้อง เส้นทางก็จากเปเพเนี่ยเราดูฝนมีรถบรรทุกเที่ยวหลายพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มอนี่มาสอนก็ สิขอปิดคลิปอ่านี่ไว้ สำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้า พบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนเนี่ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวสอนเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้ง โชคมาเงินคำร่ำรวยไปดี